เวลาผ่านไปครับ งานขัดพระก็โอ้โห โอ้โห สวยงามแล้วสวยงามแล้ว
วันนี้มันเปิดซิงไงคนที่ไม่เคยมา
ใช่ไหม
เออมันเปิดซิงวันนี้ เนี่ยมันจะเฮงใหญ่แล้วมันเปิดซิงอะไร
คนบาปเข้าวัดครับวันนี้คนบาปเข้าวัด เข้าวัดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ จำไม่ได้
จำไม่ได้หรอก
หา
ฮะ
งานงานงานพ่อ
อ๋อ
งานศพพ่อ
ไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ได้หลวงพ่อไม่เกี่ยวพี่
ถ้าไม่มีอันนั้นไม่นับดิ
ไอ้นั่นไม่นับไอ้นั่น
เฮ้ยดีเลย ทำอย่างเงี้ยปุ๊บบอก
อุทิศส่วนกุศลให้พ่อ
บอกพ่อเลยว่าพ่อครับ
เออ
ฟังนะ
ก็เนี่ยผมพยายามเนี่ย
ผมผมมาทำบุญพ่อมาอนุโมทนากับผมด้วยนะครับมารับบุญกับผมด้วยมาสาธุกับผมนะครับ
เอาบอกพ่อบอกชื่อพ่อพ่อชื่ออะไร
แล้วก็ตั้งใจทำดีๆเอ่ยชื่อด้วย
พ่อสกลสิงหา
อ่า
แม่
เฮ้ยอินถาเหรอ
แม่บริรักษ์ ครับ
พลกิจอินถาเป็นอะไรกัน
ฮะ
พลกิจอินถา เก้าแปด รุ่นเก้าแปดเอาเลย
มัน
แล้วแม่ล่ะ
ผมไม่ค่อยผมผมไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรตั้งใจดีทำ
เอาบอกชื่อพ่อแล้วก็บอก
บอกที่ บอกว่าเพราะพ่อเราชื่อนี้นามสกุลนี้ไง
พี่ เลือดผมติดไปด้วย
ฮะ เลือด
มือแหก
เอา
เลือดติดไปหน่อย
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนบาดนิดนึง
เอาเลือดชั่วๆซะบ้าง
ได้
ไม่เป็นไร ให้พระสวย
ได้ครับพี่ได้นะ
สวยงามสวยงามแค่นี้ก็สวยแล้ว โอ้จาก
หาก็สวยอยู่แล้วเนี่ย
จากพระที่ประมาณนี้ครับนี่ดูนะฮะคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า เมื่อก่อนท่านเป็นยังไงเมื่อก่อนท่านยิ่งกว่านี้อีกนะน้ำมันเหนียว เนี่ย ที่เราขัดก่อนก่อนขัดครับพระองค์ใหญ่เมื่อกี้พระองค์พี่นะครับ เป็นสภาพนี้ครับแล้วก็ทองจะเต็มไปหมดนี่อันนี้ทองยังถือว่าน้อยครับ จนเราขัดเป็นอย่างนี้แล้วนี่โอ้โหสองเดือน ค่อยๆทำไปอยู่สองเดือน ขอให้ดู เป็นไง
ยอดพี่
โอ้โห สุดยอดจริง
เบาๆหน่อยใช้สมองขัด
<laughs> สุดยอดจริง
เดี๋ยวกูจะขัดปากมึงเหรอ
รวมรวมนักกีฬาฮะนักกีฬานักตะกร้อที่ไม่ได้เล่นตะกร้อทุย นักบอลที่ต้องให้อาจารย์ไปตามนะฮะ <laughs> อาจารย์ไม่ตามก็ไม่เล่น
แต่ตาตาตาก็ไม่เล่น
ตามตามก็ไม่เล่นอีก
ไม่เล่น
สมัยก่อนยังมีเล่นตัวเลยพี่เดี๋ยวนี้จะไม่มีเล่นตัวได้ไงดูนี่สมัยก่อนเล่นตัว
เล่น ตาก็ไม่เล่น
ไม่ใช่หรอกไม่มีจะแดก
เรียกอะไรนะเจ้าพ่อบอลบอลโกหนู
ไม่มีจะกินนะพี่ เราก็เลยต้องไปหาลำให้พิเศษข้างนอก
ที่สุกุหลาบมีพี่โรงเรียนแชมป์บอลลูหนูมี
อืม เวลาผ่านไปไม่นานเสร็จแล้ว
เย้ องค์นี้องค์นี้ขัดก่อนที่จะ
ต่อไปเป็นงานปิดพระสังฆจายครับเราปิดฐานด้วยแผ่นหน้าครับ ปิดองค์พระด้วยแผ่นทอง ส่วนพระสองพี่น้องครับโอ้โห ขัดจนไม่อยากปิดทองนะ สวยอ่ะ
สวยจริงๆเนาะหล่อมากเลยนะจ้ะตรงเนี้ย
อืม ขัดจนแบบไม่อยากปิดทองนะเสียดาย
ดูไม่เจ็บเลยหล่อจริงๆแต่องค์พี่องค์น้อง
อืม
ลงน้ำยาเลยพี่
รู้ไงเดี๋ยวรอสุดท้ายเช็ดอีกรอบก่อน
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรอสองเมตรก่อน แต่งกัน
ปิดทองเสร็จแล้วก็ทำการประดับพลอยครับ ประดับพลอยโดยน้องก๋อยกำลังซ่อมอยู่นะครับ อันนี้เป็นงานประดับพลอยโดยคุณนายจอยครับ เป็นการเป็นงานที่ต้องการผู้หญิงที่มีเล็บ
แต่ตอนนี้
<laughs> เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยครับเราก็ทำการลงน้ำยาที่พระวรกายก่อนนะครับ จีวรมันจะเป็นจีวรไว้ก่อน สองเดือนเต็มๆกับการทำความสะอาด พระพุทธรูปองค์พี่ครับที่วัดสองพี่น้อง พระสองพี่น้องครับ ตรงนี้เราคลุมไว้ก่อนเดี๋ยวจะเลอะนะครับ พี่
ครับผม
สภาพแรกที่ที่เห็นองค์นี้ มันท้อใจไหม <laughs> ในการทำความสะทำความสะอาดเนี่ย
น้อยใจครับก็ ก็เอาเรื่องเลยครับแต่มาได้พี่ติ่งช่วยได้เพื่อนๆช่วยครับ
อ่า
พี่ติ่งเยอะมากครับ
คนนี้เขาสุดยอดนะ
ครับ
ก็เป็นก้อนเลยไหมได้ข่าวว่า ได้ก็เป็นก้อนใหญ่ๆนี่เลย
โอ้โหตอนแรกมานี่เป็นก้อนเลยครับ
ฮะ
เอางั้นเลย
น้ำมันที่
พี่ผมแซวมานี่แบบเป็นก้อนอะฟัน แต่ทำลูกกลอนให้ก่อยกิน
<laughs> ตกลงน้ำยาที่พระวรากายนะครับ เดี๋ยวจะปิดทอง เฉดสีเหลืองนะครับปิดทองเฉดสีเหลือง เดี๋ยวมาดูว่าเมื่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร งานปิดทองพระสองพี่น้องครับองค์พี่ ปิดเฉพาะวรกายนะครับ เดี๋ยวคิวหน้าจะมาปิดตรงจีวรต่อ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู
อนุ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
ทันทิติโก
กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอา
หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอนุชลีการณิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสา
สาธุ ครับครั้งแรกนะครับ
เอาลูกเลยอ่ะ
คนละแผ่นแล้วคนละแผ่นเลย
เอาลูกอ่ะ
คนละแผ่นเลยครับไม่ต้องห่วงคนอื่น
เอาลูกของหนูแปะแล้ว
เอาเลย
หนูแปะตามขอบแล้วก็กดเลยลูก
ย้ายแล้วย้ายไปไหน
ย้ายไปไหน
อธิษฐานดีครับอธิษฐานดี
อธิษฐาน
ขาดละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แปะใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันสองแผ่นอยู่ใช่ไหม แผ่นเดียว ไงเมื่อกี้โอเคไหม อืม
อ่าฟังกี้พระ ไอ้โค้งจากครับจากตรงนี้
อ่านะครับ
แล้วก็แปะอย่างนี้ครับ
ไม่ต้องห่วงคนอื่นคุณยายไม่ต้องห่วงคนอื่น
นี่วัดน้ำนี่นะครับนี่ครับดูนะครับ
ปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวมาแล้ว
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวครับ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงคนอื่นปิดก่อน
ยังไม่กลับครับยังไม่กลับนี่ครับแปะนี้ครับ
ทองจะร่วงแม่
ปิดก่อน
แปะครับนี่ครับแปะนี้ครับ
ระวังทองหล่นครับระวังทองหล่น
แปะนี้อ่าไล่ดึงเข้ามาครับแค่นี้ครับใช้นี่แตะ
อันนี้ได้ไหมคะ
อ่าได้ครับช้าช้าช้า
ได้ครับได้หมดครับ อ่าดึงดึงเข้าดึงเข้ามาครับค่อยๆดึงเข้ามาเข้าอ่า
อ่า
ปล่อยมือครับแล้วใช้นิ้วครับปล่อยนิ้ว
เอากระดาษกระดาษออกเอาใช้นิ้วกดใช้นิ้ว เอานะครับยายปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
เท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบสาม
อ่ะแทงหวยกันไปเจ็ดสาม
บ้านอยู่ท้ายบ้านค่ะ
อ๋อสาธุสาธ
แต่ทีนี้ไม่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ุ สาธุเอ้ยเอ้ยเอ้ย
รู้จักปัจจุบัน
ก่อนให้ยายแผ่นให้ยายแผ่น
เดี๋ยวสามแผ่น
ยายไอ้แผ่นไอ้แผ่น
สามแผ่นไปเลย
อ่าเจ็ด
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ่า พุทโธธรรมโมสังโฆเลยเอา
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงคนอื่นไม่ต้องห่วงคนอื่น
เขาคอยอยู่
เอายายให้รอดก่อน <laughs> ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้เหลืองๆเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย
ไม่ได้
สีเหลืองๆอ่า
ตรงนี้ก็ได้ครับคุณยาย
ตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นสีเหลืองๆครับปิดทับเลยก็ได้ปิดซ้อนก็ได้
อ่าครับใช้นิ้วกดครับแล้วดึงตัวเข้ามาดึงขึ้นมาขึ้นมาอ่า
ดึงกระดาษขึ้นอ่าลูบไปทั่วลูบไปทั่วนั่น
ดึงกระดาษเข้ามาครับอ่า
บอกกรุณามุมนี้เขาทำพิธีอยู่เขาเรียกไป
อ่า อ่าอีกแผ่นอีกแผ่นยายอีกแผ่นยายอีกแผ่น
แสดงว่าตอนนี้ดวงดี
อ่ะคุณยายครับ อยากทิ้งข้างๆเลยครับทิ้งไว้เลยครับ
หย่อนทิ้งเลยครับเดี๋ยวเก็บ
อ่าตรงไหนได้เลยครับได้เลยครับ
ได้เลยครับ
งานปิดทองที่บัวครับเจ้าแม่กวนอิมครับ นำทีมโดยสาวน้อยครับ น้องสาวน้องสาวชื่ออะไรครับ น้องสาวชื่ออะไรครับอายุน้อยสุดเลยในนี้ <laughs> ชื่ออะไรครับคุณยาย
ชื่อจุกค่ะ
คุณยายจุกนะครับนะพาทีมมา ปิดทองมาไหว้พระก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เลยผมก็เลยให้มาปิดที่บัวครับ
มาหาแม่จ้ะ แม่อยู่หลังหลังหลังวัดค่ะ
อืม
พ่อชื่อจวนแม่ชื่อเป้า
อืมเป็นคนที่นี่
จ้ะพ่อคนที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ฉันก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อ
พอืพ่อแม่เสียแล้วก็เลยไม่ได้อยู่
ม อืม
ก็ปีนก็มาสองครั้ง
โอ้วันนี้โชคดี
สามครั้ง
โชคดีได้มา
แต่
แมวพี่พีชน่าจะชอบนะ
วันนี้ไม่รู้เป็นไงลูกชายบอกให้มา ว่าน้ำท่วมแม่เปล่ามาดูที่
อ๋อ เอาละครับปิดเลยครับ ตกลงคนนี้อายุน้อยที่สุดในกลุ่มใช่ไหมฮะ สาวน้อยคนนี้
นี่นะ
สาวน้อย
<laughs> นี่คนนี้คนนี้คนนี้นี่
สาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อยคนนี้เจ็ดสิบสาม
ค่ะ
ไปมาทุกต้นเดือนใช่ไหมคะ
ครับทุกต้นเดือนครับ
ต้นเดือนพีช
ใช้นิ้วใช้นิ้วกดครับใช้นิ้วกดอย่าใช้กระดาษ